ดวงประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางของ Wheel of Fortune กงล้อของทรัพย์สมบัติดวงชะตาชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนหมุนเข้ามา ส่งให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆ ส่งให้ท่านได้เป็นเศรษฐี ส่งให้ท่านได้มีโอกาสของคำว่ามีเงินล้านหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตก็เริ่มเปิดกว้างเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของคนที่เกิดในวันไหนดีมากน้อยอย่างไร พี่น้องเข้าไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู และยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเส้นทางดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไร ดีหรือไม่ดีมีโอกาสอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภจะมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนมาดูกันครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้เส้นทางของการงานมีความมั่นคงเติบโตเข้มแข็งมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในเส้นทางของการงานรวมทั้งโอกาสต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่ควรระวังก็มีเหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสิบไม้เท้านะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับวันนี้งานรุ่งเรืองงานก้าวหน้ามั่นคงขึ้นไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำนะครับโอกาสของท่านคือการเติบโตในหน้าที่ของการงานมีตำแหน่งมีหน้าที่ที่สำคัญสำคัญที่จะได้รับบทบาทในการที่ทำงานในช่วงเวลานี้นะครับการบริหารการจัดการการที่จะต้องรับผิดชอบส่วนงานที่มันมากขึ้นกว่าเดิมก็จะส่งให้อาชีพหน้าที่การงานของพี่น้องชาววันอาทิตย์มีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับหรือว่าท่านที่ทำงานส่วนตัวก็จะมีงานสำคัญสำคัญเข้ามาการติดต่อการเจรจาธุรกิจต่างๆมีแนวโน้มดีมากๆที่จะได้รับความสำเร็จนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชา ไม้เท้าก็ราชาของการงานความมั่นคงการติดต่อกับผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานมีแนวโน้มที่จะได้รับความสำเร็จผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมให้มีโอกาสของการงานต่อไปด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นสิบดาบนะครับเรื่องที่ควรระวังสุขภาพยังเป็นปัญหาต้องดูแลด้วยนะครับอาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยมีเรื่องจำเป็นจะต้องเข้ารับการ รักษาที่โรงพยาบาลด้วยนะครับก็ฝากให้พี่น้องชาววันอาทิตย์ต้องระมัดระวังใส่ใจดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของท่านจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น หนึ่งไม้เท้านะครับมีโอกาสดีโชคลาภสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับมีโอกาสดีของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับการงานการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้เส้นทางของการงานท่านมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงไม่ว่าทำงานประจำหรือว่าทำงานส่วนตัวนะครับรวมทั้งการที่จะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้ใหญ่ให้มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะครับวันนี้สิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของสุขภาพนะครับโอกาสต่างๆกำลังจะเริ่มต้นและดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักมีโชคมีลาภเริ่มที่จะมีสิ่งดีๆหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงมีการมุ่งหน้าไปสู่ของความสำเร็จด้วยนะครับมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและความรักด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่อาจจะมีปัญหาก็ยังมีอยู่นะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นอัศวินดาบนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้มีงานต้องสะสางมีภาระหน้าที่มีอุปสรรคเข้ามาบางส่วนจะต้องจัดการแก้ไขอยู่ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเส้นทางวงจรชีวิตของชาววันจันทร์วันนี้เดินหน้าต่อไปแล้วมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยบางคนก็มีแผนงานที่จะต้องติดตามงานเคลื่อนไหววงจรชีวิตแบบมีความเข้มข้น มากๆด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเรื่องของความรู้สึกความรู้สึกว่าไม่พอใจกับเหตุการณ์กับสถานการณ์บางอย่างที่เรารอคอยนะครับประเด็นของความรักอาจจะยังไม่ค่อยเต็มที่ไม่สมหวังเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องให้ระยะเวลาหรือว่าเรียนรู้เข้าใจจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับบางทีเราอาจจะ มีความเครียดจนเกินไปมีความคาดหวังมากๆแต่ว่าเวลานี้วันนี้เราอาจจะได้มาไม่เต็มที่นะครับก็จะมีความทุกข์มีความกังวลด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นหก ไม้เท้านะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับโอกาสของท่านยังเปิดกว้างขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานงานที่มีปัญหางานที่รอคอยอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ท่านมีแนวโน้มที่จะได้เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับมีการเริ่มต้นที่ดีมีการสอบแข่งขันสอบเพื่อทำงานสอบเพื่อที่จะได้เรียนต่อก็ยังมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จด้วยนะครับบางคนก็จะมีตำแหน่งที่ดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับเส้นทางของการเงินมีโอกาสของรายรับมีกำไรจากการค้าขายมีผลประกอบการที่ดีที่น่าพอใจเส้นทางของความรักก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับมีแนวโน้มที่จะพบเจอคุยกันเข้าใจกันได้ต่อจากนี้ไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ว่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นสองดาบนะครับโชคลาภอยู่ที่การติดต่อการสื่อสารการตกลงการทำสัญญาใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับรวมทั้งเรื่องของการค้าขายการทำธุรกิจทางด้านออนไลน์ด้วยนะครับก็จะส่งผลให้ท่านมีความมั่นคงมีรายได้มีกำไรจากการประกอบการแต่อย่างไรก็ตามก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราประมาทหรือว่าไม่รอบคอบด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยชีวิตยังต้องเดินหน้าต่อไปโอกาสของท่านจะประสบผลสำเร็จการงานการเงินและความรักนะครับเพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะคาดหวังรอคอยอยู่อาจจะได้ไม่เต็มที่ในการรอคอยนะครับใจเย็นๆอดทนนิดหนึ่งนะครับไม่เครียดจนเกินไปแล้วท่านจะพบว่าโอกาสของท่านยังเปิดกว้างอยู่นะครับโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆอยู่ที่การติดต่ออยู่ที่การสื่อสารอยู่ที่เรื่องของธุรกิจออนไลน์ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ฝากไว้ว่าต้องระมัดระวังเรื่องข้อผิดพลาดหรือว่าความไม่ถูกต้องด้วยนะครับการตัดสินใจใดๆก็ตามขอให้ดูดีๆก่อนนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีอุปสรรคมีปัญหาให้แก้ไขการควบคุมอารมณ์บรรยากาศก็เป็นแนวทางที่ท่านสามารถทำได้และทำแล้วจะดีด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือดาบนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับคนที่เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายก็จะเป็นเรื่องของลูกน้องพนักงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็จะเป็นเรื่องของเด็กๆลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับส่วนคนเป็นพ่อแม่ก็จะต้องรับผิดชอบเรื่องของลูกหลานคนที่ท่านรักและห่วงใยด้วยนะครับในช่วงนี้เป็นบทบาทหน้าที่ที่ท่านจะต้องจัดการสะสางเรื่องบางเรื่องปัญหาบางอย่างอะไรที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงนี้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งถ้วยนะครับเป็นเรื่องของบรรยากาศโอกาสนะครับขึ้นอยู่กับจิตใจขึ้นอยู่กับ ความ มุ่งมั่นของท่านนะครับมีบรรยากาศที่ดีๆสร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามาท่านก็จะมีการที่จะได้รับความสำเร็จจะทำอะไรก็ยังมีทิศทางที่ดีที่น่าพอใจอยู่นะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์จิตใจนั้นต้องสำคัญนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นราชาดาบนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาการพบปะกับผู้ใหญ่การขอความช่วยเหลืออาจจะต้องเน้นไปที่เรื่องของความถูกต้องชัดเจนนะครับใจเย็นๆในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น justice นะครับเน้นไปที่ความถูกต้องสิ่งใดที่เหมาะสิ่งใดที่สมควรสิ่งใดที่เป็นความถูกต้องเที่ยงธรรมยุติธรรมชาววันอังคารมีโอกาสที่จะได้รับนะครับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภให้โอกาสให้คำแนะนำที่ดีๆให้ความช่วยเหลือในช่วงนี้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์จิตใจนะครับบรรยากาศต่างๆอาจจะชวนให้เครียดชวนให้เกิดความรู้สึกไม่ดีนะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้าที่บทบาทของท่านแต่ละคนด้วยนะครับเรื่องของพนักงานบริวารลูกน้องลูกศิษย์ลูกหาคนที่เป็นพ่อแม่ก็จะเป็นเรื่องของเด็กๆลูกหลานที่ท่านต้องดูแลนะครับก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับรวมทั้งการติดต่อการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับโอกาสทิศทางต่างๆของท่านยังมีแนวโน้มที่จะได้รับสิ่งที่ท่านสมควรจะได้รับนะครับถูกต้องเหมาะสมเที่ยงธรรมนั่นคือโอกาสดีของท่านในช่วงนี้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับมีเรื่องของเหตุการณ์คลี่คลายดีขึ้นนะครับใครที่เจอปัญหาใครที่เจออุปสรรคท่านมีแนวโน้มที่จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคงได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นหนึ่งเหรียญนะครับเส้นทางของรายรับการเงินมีโอกาสดีเปิดเส้นทางของการเงินได้ดีมากด้วยนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินมีเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับจะมากจะน้อยเงินค่อยๆไหลเข้ามาวนเวียนเข้ามาเป็นความคล่องที่น่าพอใจในเรื่องของการเงินนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นหกดาบนะครับพี่น้องชาววันพุธครับมีเรื่องของเหตุการณ์ของการคลี่คลายปัญหาได้นะครับคนที่เจออุปสรรคคนที่เจอปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะได้แก้ไขตรงจุดนั้นผ่านพ้นไปได้แล้วก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาการงานก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นบางคนรอคอยงานก็จะได้งานทำด้วยนะครับเส้นทางของการเงินก็จะแก้ไขปัญหาการเงินได้มีรายรับหมุนเข้ามาตลอดความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งเรื่องของสุขภาพก็จะได้รับการดูแลรักษาให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นทำกิจกรรมขอความช่วยเหลือการดูแลซึ่งกันและกันเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันพุธในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นเก้าเหรียญนะครับโอกาสของการเงินโชคลาภการเงินรายรับรายได้กำลังจะหมุนเข้ามานะครับท่านที่รอคอยเงินอยู่มีแนวโน้มที่จะสมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการคลี่คลายแก้ไขปัญหาเปลี่ยนแปลงจากเหตุการณ์ที่ไม่ดีอะไรที่แย่ๆก็กำลังจะได้รับการแก้ไขไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักหรือว่าเรื่องของสุขภาพนะครับจุดเด่นวันนี้อยู่ที่เรื่องของการเงินรายรับค่อนข้างดีนะครับเรื่องการขอความช่วยเหลือเรื่องของการติดต่อการที่เราจะทำกิจกรรมอะไรกับผู้ใหญ่วันนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตชาววันพุธด้วยนะครับโอกาสของท่านเริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงินโชคลาภการเงินกำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ความรู้ความสามารถของท่านจะเป็นใบเบิกทางที่สำคัญทำให้ท่านมีงานมีเงินมีสิ่งดีๆเข้ามาด้วยมีสิ่งเรื่องเหลือเชื่อมหัศจรรย์หมุนเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าท่านอาจจะต้องเจอปัญหาบางอย่างด้วยนะครับถ้าเผื่อว่าใจร้อนนะครับอะไรก็ตามถ้าทำด้วยความรอบคอบแล้วจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น Magician นะครับ Magician คือเรื่องของความรู้ความสามารถเฉพาะพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้คนเป็นครูบาอาจารย์คนเป็นนักคิดคนเป็นนักปราชญ์คนเป็นผู้นำมีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพของท่านนะครับถ่ายทอดความรู้นำเรื่องราวต่างๆมาเปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสของการงานได้นะครับและก็จะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอะไรตามมาอีกมากมายด้วยนะครับมีโอกาสดีในเรื่องของความสำเร็จต่างๆท่านสนใจในเรื่องของศาสตร์ที่เร้นลับมิติลึกลับเรื่องมหัศจรรย์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยและท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งมหัศจรรย์เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้การเงินรายรับรายได้เกณฑ์ดีนะครับมีรายรับเข้ามาเยอะแต่ว่ารายจ่ายก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับประเด็นของความรักวันนี้อาจจะเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะความรักก็เลยยังไม่ลงตัวบางคนก็อาจจะมีความรักกับคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับไม่ค่อยเชื่อฟังเหตุผลของคนอื่นด้วยนะครับก็คงจะต้องต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำไปก่อนในช่วงเวลานี้หรือไม่ท่านก็อาจจะมีความรักอยู่กับชาวต่างชาติด้วยในช่วงนี้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของ อัศวิน ถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือความละเอียดความรอบคอบอะไรบางอย่างที่ท่านรอคอยอยู่อาจจะยังไม่เป็นจริงเป็นจังยังไม่เกิดผลเข้ามาด้วยในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะประเด็นของความรักนะครับรอบคอบศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันความรักของท่านก็จะมีแนวทางทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพียงแต่วันนี้ความรักยังไม่ลงตัวต้องรอคอยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นสามดาบนะครับเรื่องของใจอารมณ์วันนี้ค่อนข้างที่จะเปราะบางและอ่อนไหวอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับจะต้องใจเย็นๆในการติดต่อการสื่อสารการพบปะกับผู้คนด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการขัดแย้งการทะเลาะวิวาทเรื่องของอุปสรรคต่างๆที่จะตามมาอีกหลายอย่างทีเดียวนะครับถ้าเผื่อว่าเราใจร้อนและประมาทนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นเจ็ดถ้วยนะครับเรื่องของความคิดจินตนาการนะครับวันนี้ท่านสามารถที่จะค่อยๆเปลี่ยนพลังของความคิดความใฝ่ฝันให้เป็นความจริงได้นะครับรวมทั้งเรื่องของโชคลาภอาจจะอยู่กับความคิดจินตนาการหรือความใฝ่ฝันของท่านความฝันด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เส้นทางของคนที่มีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะครับอ่ามีความรู้ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆมีเรื่องเหลือเชื่อมหัศจรรย์ด้วยนะครับการเงินวันนี้รายรับดีรายจ่ายก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับความรักยังต้องมีการรอคอยเพราะว่าท่านอาจจะมีความใจร้อนยังไม่ลงตัวต่างคนต่างคิดหรือไม่ก็อาจจะมีความรักอยู่กับคนที่อยู่ห่างไกลกันในช่วงเวลานี้นะครับต้องใจเย็นๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆขึ้นมาในภายหลังนะครับวันนี้ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความฝันเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่เป็นจริงให้กลับกลายเป็นความจริงได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ดวงมหัศจรรย์ยิ่งใหญ่สมบูรณ์เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มีความมั่นคงร่ำรวยโอกาสที่ท่านจะได้เป็นเจ้าของเงินล้านเริ่มเปิดทางเข้ามาแล้วนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสองเหรียญก่อนนะครับสองเหรียญคือการบริหารการจัดการเงินนะครับเริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับมีรายได้มีรายจ่ายมีการต้องหมุนเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ Wheel of Fortune คือกงล้อของสมบัติมหาสมบัติชะตาชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเรียกกันว่าโชคลาภมหัศจรรย์ชีวิตปาฏิหาริย์อะไรประมาณนี้กำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันศุกร์นะครับท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากไม่ว่าจะเรื่องของการงานงานบางส่วนบางเรื่องบางอย่างที่เราคิดว่าจะไม่ได้ผลล้มเหลวหรือว่าเสียหายไปท่านอาจจะได้กลับมาแบบที่งงๆเหมือนกันว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรด้วยนะครับวันนี้จะเปลี่ยนชีวิตของท่านไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นการงานดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ชีวิตของการเงิน เรื่องของการเงินก็จะหมุนเข้ามาตลอดด้วยนะครับมีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนก็จะมีโชคมีลาภมีดวงของการเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับรายรับเป็นกอบเป็นกำยกระดับตัวเองได้มั่นคงมากๆนะครับเส้นทางของความรักก็มีการที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น The Fool นะครับวันนี้มีการเดินทางการพักผ่อนการท่องเที่ยวการทำกิจกรรมเพื่องานอดิเรกค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับแต่มองไปที่รายจ่ายชาววันศุกร์ก็จะมีรายจ่ายอยู่ไม่น้อยเหมือนกันด้วยนะครับก็ดูแลนะครับวันนี้งานจ็อบสำเร็จนะใครที่ทำงานจ็อบหรือไม่ก็จะมีงานที่เป็นงานหมุนเข้ามาตลอดในเรื่องของการฟรีแลนซ์งานที่รับงานในช่วงสั้นๆด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นสิบเหรียญนะครับวันนี้รวยนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆก็เริ่มเปิดเส้นทางเข้ามาแล้วนะครับโชคลาภกำลังจะหมุนเข้ามาเตรียมตัวรับความรวยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้น่าอัศจรรย์มากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักชีวิตทั่วๆไปด้วยนะครับเส้นทางของอาชีพการงานก็จะพลิกเปลี่ยนไปสู่ความรุ่งเรืองการเงินจะได้โอกาสรับเงินจำนวนเยอะๆโชคลาภกำลังจะหมุนเข้ามานะครับโอกาสของท่านเริ่มเปิดกว้างขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามก็ยังต้องฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆการที่เราจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอื่นๆด้วยขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านแต่ละคนที่แตกต่างกันอยู่ด้วยนะครับก็ฝากไว้พี่น้องชาววันศุกร์ก็ขอให้ได้รับสิ่งที่มันสมบูรณ์เต็มที่กันนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้จะมีบรรยากาศใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิตได้น่าพอใจมากๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักแนวทางชีวิตทั่วๆไปด้วยบุญกุศลด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น เก้าไม้เท้านะครับเรื่องของ งานนะครับพี่น้องชาววันเสาร์งานเริ่มเข้ามาใครที่รอคอยงานอยู่จะมีงานทำโดยเฉพาะงานที่มันเป็นงานเสริมงานส่วนตัวอาชีพอิสระจะเป็นจุดเด่นมากๆในช่วงเวลานี้ของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น The World นะครับเป็นบรรยากาศใหม่ๆโอกาสใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักเป็นวงจรชีวิตนะครับท่านจะพบอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับวันนี้อยู่ในช่วงเวลาของการเรียนรู้พัฒนาตัวเองด้วยบางคนก็จะเข้า ร่วมกิจกรรมเพื่อส่งเสริมส่งเสริมทางด้านของจิตใจพัฒนาตัวเองเรียนรู้บทบาทคุณธรรมหรือว่าปรัชญาแนวทางชีวิตด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านได้พบกับสิ่งที่เป็นความมั่นคงภายในใจแก้ไขปัญหาต่างๆได้รวมทั้งผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้โอกาสต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญมาวาสนาคอยส่งเสริมให้ได้รับสิ่งที่ดีๆด้วยนะครับเจอปัญหาเจออุปสรรคยังมีทางออกมีทางแก้ไขได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศดีๆนะครับครอบครัวอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันเสริมสร้างคุณค่ามอบความหมายที่ดีๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับดวงของการงานการเงินความรักเริ่มไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าอาชีพอิสระอาชีพเสริมนะครับงานเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้การเงินก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาด้วย โอกาสของท่านในการที่จะเรียนรู้เข้าใจแนวทางชีวิตก็จะเพิ่มมากขึ้นการสร้างบุญสร้างกุศลการพัฒนาตัวเองยกระดับจิตใจให้มีความมั่นคงรวมทั้งผู้ใหญ่นักคิดนักเขียนนักปราชญ์ครูบาอาจารย์ให้ความช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนให้ท่านได้พบกับสิ่งที่ดีๆด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสโชคลาภยังมีการเติมเต็มเข้ามาของคำว่าสิ่งดีๆด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตด้วยนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆพบกับความสุขความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรืองได้ทรัพย์สินเงินทองเข้ามามากมายความรักลงตัวมากๆสุขภาพก็ขอให้แข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ